ครับเอาวันนี้บรรยากาศในการซ้อมแฟนมีตเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้น่าจะเป็นวันแรกครับที่พวกเราทุกคนนี่มาเจอกันทั้ง 8 คนเลยมาซ้อมกันพร้อมกันเป็นวันแรก อันนี้เป็นการซ้อมครั้งแรกด้วยที่เป็นเพลงรวมกัน
ครับผมวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นกันมากครับ
ท่าเต้นวันนี้
วันนี้ท่าเต้น มีการเปลี่ยนแปลงจากโชว์ก่อนเยอะครับก็อาจจะได้ว่ามารับท่ากันใหม่เมื่อกี้ที่เห็นเป็นวิดีโอที่โชว์กันก็คือว่าเราเพิ่งซ้อมกันครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยใช่ครับ
ใช่
ถามถึงวันนี้พี่เซนพี่ซีคู่เราเป็นยังไงบ้างเต้นวันแรก
เป็นไงบ้างพี่ซี
โอ้ โหย ตื่นเต้นตื่นเต้นฮะแล้วก็เพลงของผมกับน้องนี่คือแบบสุดมาก ซึ่งเป็นการแสดงโชว์ครั้งแรกที่แบบผมไม่เคยแบบโชว์ที่ไหนมาก่อน ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตผ่านมา 25 บวก 2 ปีนะครับผมเป็นการโชว์ครั้งนี้ยิ่งใหญ่ยังเดือนหน้าเดือนหน้า
อีกไม่กี่วันเองพี่
เดือนหน้าเดือนหน้า บวก2ฮะ25 บวก 2นะครับผมเป็นการแสดงโชว์ที่แบบ เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้ก่อน รับรองว่า
ครับ
สนุกแน่นอน ใช่มันเป็นโชว์จริง
ของพี่บ้างครับ
ครับก็พูดตรงๆนะครับ ถ้าดูจากคลิปวิดีโอนะฮะพวกเรานี่พื้นฐานสุดยอดครับแน่นสุดๆกับการเต้นนะฮะ
แน่นอย่างอื่นนะแน่นแต่เรื่องเต้นไม่ได้
อ้าวเหรอ
คืออยากจะบอกว่าจริงๆวันนี้ไม่ตื่นเต้นเลยนะที่มาซ้อมอ่ะเพราะว่าการซ้อมเนี่ยคือเราแบบว่าเราทำไม่ได้เราเลยต้องมาซ้อมถูกไหมแต่เรื่องความยากเนี่ยคือเราให้10เต็มเลย ใช่ คือเวลาไปคลาสแบบคลาสเต้นเนี่ยเราจะเป็นเด็กหลังห้องกันอยู่แล้วสองคนใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต่างกันครับผมเราพยายามซ้อมนอกรอบกัน
ครับผม
ฝั่งนู้นบ้าง
ครับผม
ครับแม็กนัทครับ
ของพี่แม็กกับผมก็จะเป็นโชว์แบบน่ารักน่ารักครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้
เมื่อกี้ก็คือจริงๆแล้วก็เป็นท่าเดิมส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็มีการปรับท่าบ้างนิดๆหน่อยๆมันก็เลยทำให้เราแบบ
เหมือนได้มารื้อฟื้นอะไรเก่าๆอีกรอบหนึ่ง
มันจะกดดันตรงที่ว่าเราเคยเต้นกันแล้วนะ
มี MV ออกมาแล้วนะ
ถ้าไม่เต้นนี่แย่เลยนะ
ครับผมแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
มาฝั่งนี้กันบ้าง
ครับ
ยากไหมครับคู่เราวันนี้
ก็สำหรับผมนะครับผมว่าเราเคยเต้นมาก่อนแล้วถูกไหมฮะแต่ว่าผมได้น้องฮะน้องเขาเรียนเต้นมาช่วงนี้คือเขาพิ้วมากอ้าวนี่คือรักใช่ไหม ไม่ได้เตรียมกันนะฮะก็คือสนุกแต่ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นไหมก็ไม่ได้ตื่นเต้นฮะเพราะว่ารู้สึกว่าชินแล้วกับการทำอะไรที่ไอแบบนี้
เราดีกว่าทุกคน
ไม่ดีครับคือผมเพิ่งมาสังเกตตัวเองว่าสามารถทำได้ทุกอย่างฮะยกเว้นเต้นเต้นทีไรเหมือนเล่นตลกทุกครั้งเลยครับแต่ก็พยายามปรับเพราะเรารู้สึกว่าแบบงานนี้มันสำคัญมากพยายามทำให้ออกมาพร้อมเพรียงไม่ใช่แค่กับเพื่อนๆนะฮะพร้อมๆกับแดนเซอร์เมื่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะ
เต็มที่เลยครับ
แล้วน้องเซ้งว่าไงบ้างฮะ
ครับผมก็รู้สึกว่าดีใจครับได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็ได้มาร่วมซ้อมกันใหม่ด้วย แล้วก็ มาปูกันตั้งแต่พื้นฐานเพราะว่าเราก็ห่างหายกันไปนานเลยครับผมก็รู้สึกว่าไม่มีความตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าได้กลับมาเจอกันอีกครั้งได้กลับมาร่วมเต้นกันอีกครั้งก็พยายามทำกันให้เต็มที่ทุกคนเลยครับผม
แฟนมีตในครั้งนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับกับการภาพรวมทั้งหมดตอนนี้ครับ
ครับผมก็ ตอนนี้ส่วนใหญ่ในเรื่องของโชว์และเพลงครับเราก็น่าจะประมาณ 8-90% กันแล้วส่วนใหญ่จะเป็นการซักซ้อมในเรื่องของความพร้อมมากกว่าความพร้อมอย่างที่เห็นอย่างเมื่อกี้หลายๆท่าที่หลายๆคนอาจจะได้แบบมีการรู้กันบ้างแล้วใช่ครับแต่ว่าก็อาจจะเหมือนกับว่ายังซักซ้อมกันอยู่ซักซ้อมกันว่าเอ้ยเรายังไม่แม่นในท่าเนี่ยแม่นอะไรแล้วก็พยายามทำความพร้อมให้ดีที่สุดในวันที่โชว์ครับใช่
มีปัญหาเรื่องของเวลาบ้างไหมครับผมไม่ตรงกัน
บ้างครับบ้างครับบ้างใช่ใช่เพราะว่าบางทีอาจจะแบบซ้อมเดี่ยวกันบางทีเป็นโชว์คู่แต่ก็จะเก็บ part เดี่ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าใช่
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆในครั้งนี้บ้างครับสำหรับแฟนมีตของเรา
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับดูความเซอร์ไพรส์วันนี้ยังเซอร์ไพรส์เลยครับ เพื่อนๆแต่งหน้ากันมาหมดเลยเราไม่ได้แต่งหน้ากันอยู่สองคน วันนี้ก็เซอร์ไพรส์แล้วฮะ ดีๆครับเป็นความพร้อมเป็นความพร้อม
ไม่เรา
เนี่ยครับขนาด วันนี้มายังพร้อมแต่งหน้าทำผมกันขนาดนี้เลยนะครับวันจริงนี่เรามีความพิเศษยิ่งกว่านะครับผมอย่าง part ของผมจะมีเป็นเพลงแรปที่ผมทำแรปเข้าไปด้วยทำแรปแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมแต่งแรปเป็นแรปไทยผสมกับภาษาจีนด้วยเป็นครั้งแรกเลยครับใช่
จะมีเพลงอะไรแต่งพิเศษให้กับแฟนๆไหมครับสำหรับในงานนี้
ในงานน่าจะเป็นแรปนี่แหละครับแรปที่แต่งมาเป็นพิเศษใช่
นอกจาก สี่คู่แล้วยังจะมีใครร่วมจอยบนเวทีไหมครับ
แน่นอนครับเราจะมีเพื่อนๆนักแสดงครับจากเรื่อง Why R U The Series ท่านอื่นอีกมากมายอย่างพี่ป๊อปปี้เองใช่อีกหลายๆท่านที่เดี๋ยวจะมาร่วมสร้างความสนุกกับทุกคนในวันโชว์ครับ
จะมีโชว์อะไรพิเศษที่จะเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนไหมครับ
แน่นอนครับมีโชว์พิเศษ ที่พวกเราก็เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานกันเลยเดียวในการที่ฝึกซ้อมโชว์นี้กัน อย่างเช่นบางโชว์เราเรียกว่าเป็นบางภาษาที่พวกเราไม่คุ้นชินกันเลย แต่เราก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดครับให้เรียกได้ว่าออกมาให้ทุกคนสนุกเรารู้สึกว่า ในโชว์นี้ออกมาดีที่สุดครับ
เรื่องของมาตรการต่างๆครับผมมีการป้องกันยังไงบ้างในเรื่องของโควิดต่างๆ
แน่นอนครับแน่นอนครับทางมาตรการของทางของเรามีการจัดเป็นที่นั่งครับที่นั่งเราจะห่างตามมาตรการเลย แล้วก็อาจจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ หรือว่าการใส่แมสเข้าไปชมอะไรเงี้ยหรือความปลอดภัยที่สูงมากครับ
ทำตามมาตรการทุกอย่าง
แน่นอนครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยรับรองว่าใครที่มาดูในวันนั้นนี่ปลอดภัยแน่นอนครับ
ฝากเลยครับผมสำหรับแฟนมีตในครั้งนี้ Why R U The Series
ฝากไหมพี่ฝากไหมพี่ฝาก
ให้พี่ฝากเหรอ
ได้
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมงาน Meeting Why R U ครั้งแรกที่ประเทศไทยนะครับผมAcross the Galaxy นะครับผมยังไงก็อยากจะฝากทุกคนมาดูกันเยอะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นงานแรกยิ่งใหญ่ครั้งแรกของตัวผมเองตัวน้องเองหรือตัวนักแสดงทุกคนเลยนะครับผมก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุด รับรองว่า ไม่เสียดายเงินแน่นอน เพราะว่าแต่ละคนทำนี่คือสุดมาก แล้วผมบอกเลยว่าการแสดงโชว์ของแต่ละการแสดงเนี่ยมี mood แตกต่างกันที่แบบครบมาก ก็อยากจะฝากด้วยนะครับผม
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับบัตรเรายังเหลืออยู่นะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าใครที่อยากดูโชว์ของพวกเรานะครับ สามารถเข้าไปกดได้
ใช่ครับ
ที่ www.eventpop นะครับผมสามารถเข้าไปกดได้เลย
ใช่ครับ
.me นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือทางแอปพลิเคชัน Eventpop ก็สามารถกดได้ในวันที่ 6 นี้มาเจอกันได้ทั้ง 2 รอบเลยครับ
ใช่
บัตรตอนนี้คือขายหมดยังครับ
ครับ
บัตรตอนนี้
ใกล้หมดแล้วครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับผมก็เนี่ยครับวันนี้รับรองว่าพี่ๆนักข่าวมาวันนี้ออกไปปุ๊บขายหมดแน่นอน
ฝากขอบคุณพี่นักข่าวด้วย
นะฮะ
ไหนได้บ้างครับ
อะไรนะครับ
ยังสามารถซื้อได้ในช่องทางไหนได้บ้าง
ได้ครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เลยที่ www.eventpop.me ครับก็สามารถเข้าไปกดได้ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเป็นแอปพลิเคชัน Eventpop ครับ
ธีมงานวันนั้นแฟนๆต้องใส่ธีมอะไรไปให้เข้ากับพวกเรา
แนะนำให้แต่งตามที่บอกเลยครับ เราเป็นการข้ามจักรวาลแนะนำให้แต่งมาเป็นอวกาศอวกาศเลยนะฮะแต่ว่าอาจจะอวกาศที่มีไฟลุกนิดนึง
เฮ้ยไปใบ้เขาแล้วเหรอ
ไฟลุกนิดนึงฮะผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยพี่อย่าโยงเลย
ไฟลุกแล้วนะตอนเนี้ย
ไฟลุกครับเพราะอะไรเพราะขนาดโชว์เมื่อกี้เราจะเต้นกันไฟลุกเลย
ใช่
ไฟลุกนี่คือซ้อมกันไม่ทันนะฮะ ล้อเล่นนะล้อเล่นโอเคครับ
ขอบคุณครับผม